เทียนนิพันธ์สีและก็เทียนร้อยแปด ก็ได้จุดขึ้นสว่างไสวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเป็นสัญญาณว่าต่อไปพวกเราเหล่าท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันเจริญจิตตภาวนา เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญ ในชีวิตของเรา เพื่อให้ความ มงคลณ วัด ดงสว่างในตลอดทั้ง ชาวบ้านหมู่บ้าน ก็ขอให้ พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายจงตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงคุณงามความดีที่พวกเราทุกคน กันปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจ อันสมบูรณ์แล้ว ในลำดับต่อจากนี้ไปก็จะขอมอบให้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระ ได้ ดำเนินการประกอบพิธีอันเป็น มหามงคล ได้ณโอกาสนี้
ขอเจริญพร ขอขอประชาสัมพันธ์คณะยกพอยกแม่ที่เป็นเจ้าภาพเทียนไทย อาเด็มละห้าร้อยบาทนะครับผู้ใด ที่เป็นเจ้าภาพ อยู่ห่างศาลเที่ยงตา ศาลละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ศาลของเจ้าของอยู่ตรงไหน ศาลเป็นศาลพ่อผู้ เออ ให้เตรียมตัวได้ยกพอยกแม่เด้อผู้ใดว่าท่านใด ก็เตรียมตัว ไปบูชาน้องเพื่อนเด้อเพิ่นตั้งไว้ ทางด้าน ไปบูชาจุดที่เป็นกองหน่วยการ อาณาเพิ่นจะจัดแล้วก็เขียนไล่ซื้อของโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกัน เรื่องละห้าร้อยบาทโยมพ่อโยมแม่ได้มีผ้ายันแถมอีก มีผ้ายันแถมอีกพร้อมเป็นผ้ายันคุ้มลุงนิมิตนะแถมให้พร้อมแล้วก็มีหมากนำเต่าทอง ตื้มให้พร้อมพี่น้องมีทั้งตื้มทั้งแถมฉะนั้นแล้วผู้ใด มีจิตใจเป็นศรัทธาอยากเป็นเจ้าภาพจุดเทียนไข รอบพระอุโบสถนะเรศละห้าร้อยบาทจะเรียนเชิญอาจจะเริญพรโยมพ่อโยมแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาบูชาได้ที่เต็นกองด้วยการทั้งนั้นกองด้วยการทันจาเขียนไล่สื่อของโยมพ่อโยมแม่ไปติด ที่เทียนของท่านและให้ท่านทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่ให้ไป จุด อยู่ศาลเทียนตานั่นที่มีไม่ขีดเตรียมไว้พร้อม จุดเทียนหนึ่งคู่แล้วก็จุดตะเกียง สองดวงบูชาตาตาเจ้าของให้หูตาส่องใส ให้หมดเคราะห์หมดสินหมดพยาธิโรคาหลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็สิได้สวดพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาโยมพ่อโยมแม่ฉะนั้นแล้ว ผู้ใด บ่ท่านใดไปบูชา เมื่อแนวออกมาสามเก้าเก้า บ่ถือเพิ่นขีดสิ เออ เรียนเชิญเจริญพรผู้ว่าไปอยู่วงขายกระทงขายเทียนนี่ละเนี่ยบ่ต้องหาเดี๋ยวมึงไกลดอก
จะเมื่อบ่
เออเอาประจักษ์ที่
<laughs>
อ่าตาม อ่าตาม
โอ้ย
สารเที่ยงตาเจ้าของ อ่าเตรียมไว้
ครับคุณแม่บ่แม่น
ซื้อกระดาษแล้วก็ปากกา
<laughs>
มาให้ด้วยอ่าเขียนมายืนเขียน
บ่แม่น หลับแล้วบ่
เขียนหลักคิดให้เพื่อนพร้อมเด้อคิดไปเทียนเด้อว่าเป็นคิดเป็นอาภาเพื่อน เออ เออ เอาครับเล่มละห้าร้อยเด้อยังแม่เด้อเออเล่มละห้าร้อย บานขึ้นเต้าก็ดับเทียนใช่นี่แบกเธอเลอเธอเลอเมียเย็นเด้อแม่เด้อแบกบุญแบกความรวยแบกความโชคลาภนะคุณโยมเขียนเลย นะแล้วก็ปัก
ผู้ใดอยู่หน้ากล้องสิออก
เพราะว่าพระเดชพระคุณ
หาหน้าที่ให้
หลวงพ่อ